สวัสดีครับ เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่ทุกคนเอ้ยที่น่ารักทุกคนครับ กับผมนายสุวิทย์ยอดใหญ่ นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่1/2ครับ
กับผมนายกอบเดชบัวจันทร์ นักศึกษาระดับ ประกาศนียบัตร วิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่1/1ครับ
วันนี้พวกเราจะมา
วันนี้ พูดสาธิตทาง
สาธิตวิชาชีพ ขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง
จีนน้ำยาปลากระป๋อง
ก่อนที่ไอ้ผมจะมาแนะนำไอ้วัตถุดิบกันเลยนะครับ เฮ้ยอุปกรณ์กันเลยนะครับ
1เตาแก๊ส ทำให้อาหารสุก 2หม้อ ไว้ต้มเครื่องแกง 3เครื่องปั่นเอาไว้ปั่นเครื่องแกง 4กระชอน เอาไว้ตักเครื่องแกงออกจากน้ำ 5กระบวยเอาไว้คนเครื่องแกง
แล้ว นี่มาอันนี้ผมวัตถุดิบกันนะครับ 1น้ำ 1.5 ลิตร มีสารประกอบด้วยธาตุไฮโดรเจน และออกซิเจน นี่ครับ ออกซิเจนน้ำช่วยกระตุ้นสมองทำระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น 2ตะไคร้ มีสารประกอบด้วยคาร์โบไฮเดรตแคลเซียมฟอสฟอรัส สรรพคุณ ตะไคร้ช่วยแก้อาหารเบื่ออาหารทำให้เจริญอาหารช่วยย่อยอาหารทำให้ระบบย่อยอาหารสะอาดดีขึ้นและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ 3. ใบมะกรูด มีสารประกอบคือเบต้าแคโรทีน สรรพคุณช่วยชะลอการขยายตัวของเซลล์มะเร็งและช่วยต่อต้านมะเร็ง 4. พริกแห้ง มีสารประกอบคือธาตุเหล็กโพแทสเซียม สรรพคุณช่วยระบายทางเดินหายใจแก้ท้องอืด 4 5 กระเทียม มีสารประกอบคือโพแทสเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็กสรรพคุณ ช่วยลดไขมันช่วยดับกลิ่นคาวช่วยแก้หอบหืด 6. หัวหอม มีสารประกอบคือเส้นใยคาร์โบไฮเดรตสรรพคุณช่วยให้สุขภาพหัวใจแข็งแรงแก้หวัด 7. กระชาย สรรพคุณก็ช่วยย่อยอาหารแก้วิงเวียนศีรษะช่วยฆ่าเชื้อได้ 7. ขา สารประกอบแคลเซียม ขา
ค่ะ
ข่า ช่วยย่อย สารประกอบแคลเซียมฟอสฟอรัสธาตุเหล็ก สรรพคุณ แก้โรคกลากเกลื้อนฆ่าพยาธิ 8 เกลือ สารประกอบโซเดียมไอออน สรรพคุณช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตแบคทีเรีย 9 ปลากระป๋อง น้ำปลาโทษครับ สารประกอบไอโอดีนสังกะสีสรรพคุณสร้างฮีโมโกลบินเสริมระบบภูมิคุ้มกัน 10 ปลากระป๋อง มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวอย่างโอเมก้า 3 สูง มีแคลเซียมช่วยเสริมกระดูกคุณ อันนี้ 11 น้ำปลาร้า สารประกอบมีคาร์โบไฮเดรตธาตุเหล็กสรรพคุณทำให้ประโยชน์ต่อการสร้างมวลกระดูก 12 ลูกชิ้น สารประกอบโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตสรรพคุณช่วยเสริมสร้างและซ่อมแซมร่างกาย 13 ขนมจีน สารประกอบคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตทำให้ร่างกายได้รับพลังงานต่อเนื่อง ที
ดีครับ
นี้เราก็เริ่มทำกันเลยนะครับ
ไป
แรกใส่น้ำ ใส่หมดเลยครับ แล้วก็ขอใส่ ตะไคร้100 กรัม 2 ใบมะกรูด250 กรัม 3 พริกแห้ง15 เม็ด 4 หัวหอม5 กีบ บ้านละหัวหอมครับ5 หัว แล้วก็กระชายกับข่า250ครับ ต่อไปก็เกลือนะครับ แล้วก็พอให้มันเดือดครับไว้20 นาทีครับ
เราต้มเป็นเวลา20 นาทีแล้วนะครับงั้นเราตักขึ้นเลยนะครับ
ตักไปเลย
ยัง พอเวลาตักขึ้นแล้วเราก็นำมาปั่นให้ละเอียดเลยนะครับ
นี่ครับ
ปลาป๋องใส่ปั่นให้เกือบละเอียดก่อนค่อยใส่ปลาป๋อง ต่อไปเราปั่นให้ละเอียดแล้ว เราก็นำปลาป่องมาใส่เลยนะครับ
ประมาณ
ไม่ต้องหมด ใส่อีก เกือบหมดอ่ะไม่เยอะไป
สองกระป๋องครับ ใส่สองกระป๋องนะครับ
อีกเยอะเลย เหนียวหน่อยเยอะ
เนี่ยนะครับ
อีกตัว มาแล้ว
เราก็ปั่นต่อนะครับ ปิด
จากนั้นนำน้ำปลากระป๋องที่เหลือใส่ไปในหม้อเลยครับ
ปิดก่อน ปิดก่อน
เปิดไฟก่อน
ลืม ไปเช็ค
จากนั้นนำเครื่องแกงมาใส่หม้อเลยนะครับ ใส่เครื่องแกงแล้วแล้วรอให้น้ำเดือด อีกครั้งนะครับ แล้วก็จะใส่น้ำปลาร้า1 ทัพพีนะครับ แล้วสุดท้ายเรามาใส่ลูกชิ้นเลยนะครับ
ต้มให้ลูกชิ้นจนสุกนะครับ
สาม
สุดท้ายนี้กลุ่มผมทำขนมจีนน้ำยาปลากระป๋อง ไว้เพียงแค่นี้ท่านใดที่อยากจะลองหรือว่าอยากจะทำที่บ้านก็ทำได้นะครับ ผมไปก่อนนะครับ